มึงชื่ออะไรนะ
นั่นน่ะอินไว้อ่ะ ชื่อเลโทไซเบอร์แมน
ยังชอบชื่อเลโทไซเบอร์แมน น้องใบเฟิร์นบอกชอบชื่อมึงว่ะนะ
ใช่ไหมล่ะ
ชื่อโง่ๆอ่ะ
อ้าว
<laughs> หยอกหยอก
โอ้มีอาวุธด้วยแฮะโอ้สแตนนี่คือผลปีศาจแล้วเนี่ย
มีผลปีที่แล้วไหมหรือว่า
โอ้โห ไม่ตลกแยะออกเกมละไม่เอาตลกว่ะ
<laughs>
แม่งเอ้ยอยู่ไม่ได้ละ
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเจอโจรโจรมันต่อย
น่าจะมึง
เราต่อยมันยังไงอะ
อ๋อมันต้องเซตค่าด้วยเว้ย ให้แบบว่ามันแบบว่าบังคับง่ายขึ้น เฮ้ย กูขอโทษ
นี่ไงเจอแล้ว
เออนี่ไง มึงกด ESC ขึ้นมาใช่ไหมมึงกด setting ไว้เพื่อนแล้วมึงกดเห็นไหม shift lock switch เห็นปะปึ๊บมึงก็ออกมาเลยแล้วมึงก็กด
อ่ะออกเกมเลยเหรอ
ไม่ใช่ มึงก็กด shift มันจะเป็นแบบรูปเป้ามันจะล็อก
อ๋อเห็นแล้ว
เริ่มแรกมึงอ่ะจะต้องเก็บเวลที่นี้ก่อนเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวกูพาไปสุ่มผล ไปเอาผลปีศาจก่อนไปนะจะได้ง่ายต่อชีวิตมึงมาเดี๋ยวกูพาไปเอาเพื่อน
ไม่เอาไม่กินได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ยิงเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อยิง ไปไหนก็ไปไป <laughs> มาเราขึ้นเรือกันใช่คันใช่ไอ้นี่เปล่าวะ จ้างเรือมาเรียบร้อยเพื่อน
หัวเล็กนิดเดียวขอไททานิกได้ไหม
มาฮะ เดี๋ยวกูพามึงนั่งเรือไป
ขอเพลง
นี่คือเกาะลิง อันนี้จะมาตอนมึงเวล10เว้ย
แต่กูเวลหนึ่งนะ
ใช่มึงเวล1
แล้วพากูมาทำไม
พามาเอาผลปีศาจไง เดี๋ยวกูสุ่มให้มึง กูใจดี มานี่
ก็ว่าไป
กูรวย
ทำไมมึงพุ่งได้อะ
กด Q ไงพุ่งดิ
อ๋อ
spacebar ก็กระโดดตาม แต่ว่าอันนี้เดินชมจันทร์มึงต้องเสียตังค์ซื้อ จากความสามารถการสุ่มผลของผมแล้วเนี่ยผมสุ่มมาแล้วผมได้สุดยอดผลมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเดี๋ยวผม
โยน ครั้งแรกไม่ดีนะถ้าจำไม่ผิดครั้งแรกไม่ดี
<laughs> จะสุ่มให้มึง 34,000 ได้สไปซ์ฟุต ผลเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ใครเนี่ย
อะ
โอ้
<laughs> ผลหนามเหรอมึงใช้ไปก่อนไหม <laughs> มันต้องรออีก2 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะสุ่มใหม่ได้อ่ะ
ให้ยังไงเขา
เดี๋ยวกู drop ให้มึง อ่ะ มึงก็เดินเก็บเลยแล้วก็แดก ลองกดแซดดิ
โอ้โทษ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 
เออโอ้ยโอไป
แล้วมันผลของใครอ่ะผลหนามอ่ะ
<laughs> ผลหนามใครวะ
ของใครวะ
ไม่รู้อ่ะ มันคือมึงดูวันพีซไม่ใช่เหรอกูไม่ดูไอ้สัตว์
ไม่ได้แคลงใจเหลือเกินอยากรู้
โอเค
ผลปีศาจหนาม
เออพิมพ์ไปเพื่อน
ผล โทเกะโทเกะหรือผลหนามผู้ที่กิน
ใครเขาคือใคร
มันเป็นหน่วยของไอ้นี่ไงหน่วยของคอกโคไดเว้ย
อุ้ย ไปเรากลับกันดิ มึงไปร้านมันทำไมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูล้าหรือเปล่ากูล้าหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่ได้ร้านหรอกไปแจมแต่มันไม่ว่าอะไรหรอกถ้ามันไม่ตาย
มันพิมพ์จุดๆๆมา
สายมึนไง
ขออีกที
<laughs> เราต้องเอาให้สุดใช่ไหมเฮ้ยดูอูมันข้างแล้วไอ้เหี้ย
มาเลย
มันข้างใส่มึงอะ
มันจะได้ปลอดภัยโอ้ย ออกออกเรือ
ออก ออก
ออกเรือ
รอด้วย รอกูด้วย วินไปแล้ว
ออกเรือ ออกมาแล้วไอ้เหี้ย
มันข้างใส่มึง
โอเคกูรอดแล้วใช่ไหม
กลับไปเมืองแรกกันดีกว่า ไหนมึงอยู่ไหนกูไม่เห็นมึงเลย
ก็เป็นนี่วะ ตีกับมอนอยู่เนี่ย
อ๋อมึงกดรับยังอะ มึงกดรับ quest ยัง
กูแก้แค้นเวล2ละ
ไม่มึงกด ไอ้เหี้ยนั่นกลัวว่าเวล10ก็ฆ่ามันไม่ได้เชื่อกู อันนี้นี่คุยกับมันเนี่ยรับ quest ก่อนกด shift แล้วก็เป็นลูกให้เป็นอันนั้นมันจะง่าย เอ๊ะคุณนะไอ้เวนวัฟเฟอร์เนี่ย หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
มันเป็นทหารเรือ
มึงหาเรื่องกูมึงทำอะไรกูได้นี่มันโด PVP นี่เนี่ยมึงทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้
โอเค ต้องจัดการ
จัดการพวกนี้
โจร5ตัว
ใช่ ศาสตร์จับ มันจะแยกกัน
อ๋อ โอ้ยโอ้ยใครฆ่ามัน skill ใครเนี่ยโอ้โห
skill เฮียเนี่ย
skill มึงอะภูมิ
ไม่ skill มัน skill
มันปล่อยพิษอะพิษมึงไม่ใช่เหรอ
ผลกูนี่แหละแต่ว่ากูยังไม่ถึงมันไงกูว่าเราย้ายดีกว่าไหม <laughs> มึงดูไอ้เฮียมารีนเนี่ยมันค่าหัวแพงสุดในเซิร์ฟนี่เลยนะ2.5 ล้าน
อืม
นี่
แล้วมันยุ่งอะไรกับเราอะ
ไม่รู้มันเหมือนกันไปเรากลับกันดิ มึงไปร้านมันทำไมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูล้าหรือเปล่ากูล้าหรือเปล่า
ไม่ได้ร้านหรอกไปแจม
เจอนี่หน่อยแรด
ไม่ได้กลัวนะแต่ย้ายเถอะใช่
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอก
ธรรมดาโถแค่นี้ในเวล3เนี่ยท้ามันเลย
รอก่อนบอกมันรอก่อนไอ้สัตว์รอก่อนเวล3แล้วไปเพื่อน
แรด เวล5แล้วเอาเตรียมตัวเตรียมตัว
เวล 5แล้วเว้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยวกูไปดูเวลมันก่อนเวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่วะ
เตรียมตัวเลย เตรียมตัวที่อื่น
เดี๋ยวกูถามให้
ไหน
นัดอีกนิดเดียวเพื่อน
ต้องเวลเท่าไหร่อะ
มึงเวลเท่าไหร่ตอนนี้มึงเวลเท่าไหร่แล้ว
เวล6เวล6
เวล6ใช่ไหมอีกประมาณ 1,494เวลจะเท่ามันเพื่อนไม่นานไม่นาน
เออ โอ้ยไม่นานเลย ไม่นานไม่นานเลย
บอกมันรอก่อนเวล7ไอสัตว์รอเพื่อนกูก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้วเนี่ย
พร้อมแล้ว นี่มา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 นี่
เอ้ย
เพื่อไปเล่นมาดีกว่าปะกูก็
ไปเรียกมันมาเลยไหมแต่พอตัว
พอตัวแล้วตอนนี้ พอตัว
มันไปแล้วไอ้เหี้ยมันกลัวมึงว่ะนัด มันกลัวแสงยานุภาพพลังหนามของมึงว่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ นะจำไว้เกาะที่มีต้นไม้เยอะนั่นคือเกาะลิงครับผม
ที่เราหนีจากเมื่อกี้นะ
<laughs>
<chuckles>
ไอ้พวกเวรนั่นมันยังงอนอยู่เลยเนี่ยที่ไอ้วัฟเฟอร์เนี่ย เฮ้ย โอ้
โอ้ตรงนั้นสินะ
มันอยู่นี่เว้ย
ตรงนั้นสินะ <chuckles> มา
เอาอะ เฮ้ยเอาอะ
เข้า
เล่นมัน
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
<laughs> ไปเรามารับเพลงกันดีกว่า
โอ้มีหลายอันเลยอะมีอะไรเนี่ยกอริลลาเหรอ
เอาแลกกันแลกกันแลกกันแลก
กอริลลาคิงเอาลิงธรรมดาก่อนฆ่าลิงหกตัว
เสร็จปุ๊บ อ่าฮะ ไปโชว์พลังของเราไปผลสไปซ์จงล่ำร้องเพื่อนจัดไป โอ้ย เหี้ยต้องเปล่งเสียงต้องเปล่งเสียง มันไปแล้วว่ะมันไปไหนของมันวะคือ
ก็กลัวกลัวแหละ
เออ อีกแล้ว <laughs> กลัวอีกแล้ว
ถ้าเป็นคนทั่วไปแล้วก็ไม่สามารถใช้ผลปีศาจได้ช่ำชองขนาดนี้
พอดีเป็นท่านเลโทสินะ
นั่นน่ะสิ
Chop Fruit คือผลอะไรวะเฮ้ย smoke ว่ะไอ้นัท
ฮะ <chuckles>
นัทมันก็ smoke ไหม
เอาผล เอามามามาอย่างน้อยก็เป็นโลเกีย
มา
ขอบพระคุณมาก
มานี่มา เดี๋ยวกูจะทิ้ง smoke fruit ไว้ให้มึง ตอบ
แม่งเอ้ย
smoke เพื่อนมาเก็บนะ ไป smoke โอ้โห สิงลมควันกู อะไรเนี่ย <laughs> คือทำให้มัน โดนควันตายเหรอหรืออะไร
อืม
<laughs> ผลที่อะไร อะไรเนี่ยลมควันเหรอ
คายด้วย
ลมควันเหรอ มึงลองกดค้างดิ
เอาแบบ นี่ค้างแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วไงต่อ <chuckles> ฟู
ปล่อยไปไอ้เหี้ย คือ smoke ไงมึงก็เห็นตัวละคร smoke อยู่ ไปฟู
ฟู
ฟู
โอ้ย ทีหนึ่งเออ
กว่าจะตายไอ้เหี้ย
โอ้ยากเย็นยิ่ง
Random fruit เอาละเรามาลุ้นกัน อ๋อได้แล้ว
อะไร
Gravity ว่ะ
กราวิตี้
ว่าดีมั้งไม่รู้ว่ะ
มาเลยกูจะกินอยู่นั่นแหละ
Gravity ไงผลใน นักดาบ ในพลนั่นน่ะ
ไหนอยู่ไหน
อันนี้ นี่มึงดูสีสิไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะ
ว่าไปนั่น
นี่ไป แดกเข้าไป Gravity คุง
ฮึเออ
ผลปรากฏว่า
<chuckles> <laughs>
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวนะ
เอาใหม่ดิ
เยอะ
เฮ้ยโอ้โห้ดูแผ่นดินแยกแผ่นดินสะเทือน
โอ ขอความแรง ขอความแรง
<laughs> ขอความ ไปขอเอฟเฟกต์ CG ไม่ต้อง
ขอความแรง
<laughs> CG
<chuckles> โอ้ยแล้วกว่าจะได้เยี่ยไม่ว่า50กว่า skill ที่สองต้องฟิลฟิลเนี่ยไปเรื่อยๆ
<laughs> อ้าว
อ๋อ เอานี่ไปแดกอื้อ
อือหือคุณสามารถลอยกลางอากาศและชาร์จพลังได้ด้วยนะโอ้โหคุณนัทคุณ
<chuckles> ไอ้นั่นมันชื่อมันมาตอนไหนนะ
นะ
จะจัดการมันวันพรุ่งนี้
อ๋อเฮียได้นะ บัฟเฟอร์
เออ ที่จะเข้าใกล้ท่าน Retro Cyberman คนนี้เหรอ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม
<chuckles>
<laughs>